ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 5 เกร็ดหลังเกมแมนยูถล่มบอร์นมัธ 4-1 ดอร์กูเด่นฮอยลุนยังไม่สุด แมนยูเก็บชัยนัดที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 ไล่ถล่มบอร์นมัธ 4-1 โดยมีแพทริกดอร์กูฟอร์มเด่นยิงบวกจ่าย ขณะที่รัสมุสฮอยลุนยังต้องเค้นฟอร์มอีก รวมถึงบทบาทใหม่ของบรูโน่ดาวรุ่งวิลเลียมและบรรยากาศทีมที่เริ่มกลมเกลียวภายใต้รูเบนอโมริม นับเป็นสกอร์ที่สวยหรูสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากพวกเขาเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 4-1 ในการเล่นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 ที่สนามโซเยอร์ฟิลด์ในเมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ผลงานดังกล่าวทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสสูงที่จะจบรายการนี้ในฐานะแชมป์หลังจากเก็บได้ 6 แต้มเต็มจากการเล่น 2 นัด และนำเป็นจ่าฝูงจากบรรดา 4 ทีมที่เดินทางมาเล่นรายการนี้ โดยนัดสุดท้ายกับเอเวอร์ตันพวกเขาขอแค่ผลเสมอเป็นอย่างน้อยก็จะได้แชมป์หรือถ้าแพ้ก็ยังสามารถลุ้นการได้ถ้วยผ่านทางผลต่างประตูได้เสียได้อยู่ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดที่น่าสนใจจากเกมนี้กัน การเคลื่อนที่อันน่าประทับใจฤดูกาลที่แล้วมีหลายนัดที่นักเตะแมนยูไนเต็ดไม่ขยับหาพื้นที่กันมากเท่าที่ควรจนบางครั้งมีคนที่แทบจะยืนนิ่งด้วยซ้ำซึ่งนั่นส่งผลเสียต่อการเล่นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกที่ทุกทีมพร้อมจะเข้ามาบีบคู่แข่งแบบหายใจรดต้นคอทุกวินาที อย่างไรก็ตามเกมนี้บรรดานักเตะแมนยูไนเต็ดวิ่งกันอย่างกระฉับกระเฉงจนสร้างความปั่นป่วนให้กับเดอะเชอรี่ได้พอตัว โดยที่จริงเกมนี้มาจุดคุณย่าที่ก่อนหน้านี้ทำผลงานได้ดี ก็ไม่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำนั่นอาจจะแสดงให้เห็นว่านี่เกิดจากระบบของอโมริมไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะแค่คนใดคนหนึ่ง แต่แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องเล่นให้ได้แบบนี้เมื่อถึงตอนที่ฤดูกาลเริ่มขึ้นจริงๆด้วย หุ้นของฮอยลุนดีขึ้นแต่ไม่เยอะ เกมนี้ลาสมุสฮอยลุนออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงด้วยการมงทำประตูขึ้นนำให้ทีมตั้งแต่ต้นเกม แถมหลังจากนั้นยังมีโอกาสบวกสกอร์ที่ 2 ให้กับตัวเองบ้างด้วย ราวกับเขาต้องการพิสูจน์ว่ายังมีดีพอที่จะอยู่กับทีม ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่บอกว่าปีศาจแดงกำลังพยายามจะเอาเบนจามินเซสโก้หัวหอกอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทัพ ถึงกระนั้นบางจังหวะฮอยลุนก็ฝืนเล่นมากเกินไป จนทำให้ทีมเสียบอลแบบไม่ควรจะเสียทำให้1ประตูที่เขาทำได้ในวันนี้ยังไม่สามารถซื้อใจแฟนบอลแมนยูไนเต็ดได้ไม่มากนัก วันของดอกู1ประตูกับ1แอสซิสต์ในเกมนี้ทำให้ไม่น่าแปลกใจที่แพทริกดอกูจะได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match โดยเขาแทบจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในเกมรุกของแมนยูไนเต็ดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ ขณะที่เกมรับก็ยังเล่นได้แข็งแกร่งในระดับหนึ่ง อย่างที่รู้กันดีว่าในระบบของรูเบน อโมริมวิงแบ็กจะมีความสำคัญอย่างมาก และการเข้ามาของเดียโก้เลออนก็ทำให้การแย่งตำแหน่งตัวจริงในบทบาทวิงแบ็กซ้ายมันดูเดือดยิ่งขึ้น ซึ่งผลงานจากเกมนี้ก็น่าจะทำให้ดอกูดูมีเครดิตมากกว่าเดิมในสายตาของอโมริม บรูโน่ยังเล่นได้ดีกับบทบาทที่ต่างจากเดิม นี่เป็นอีกนัดในช่วงปรีซีซั่นหนนี้ที่อโมริมตัดสินใจให้บรูโน่แฟร์นันด์รับบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลาง ต่างจากแต่เดิมที่เขามักจะยืนสูงๆแบบพวกนักเตะตัวรุก ทั้งนี้ในเกมกับบอร์นมัธดาวเตะชาวโปรตุเกสทำผลงานได้น่าประทับใจกับบทบาทดังกล่าว ไม่ว่าจะทั้งการกำหนดจังหวะของเกมไปจนถึงการช่วยเกมรับที่เจ้าตัวมีช็อตวิ่งไปสไลด์ตัดบอลคู่แข่งในจังหวะสำคัญทำให้มีโอกาสสูงที่พอฤดูกาลใหม่เปิดฉากขึ้นนั้นบรูโน่จะรับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของทีม วิลเลียมคนโปรดของอโมริม อีธานวิลเลียมคือคนที่ทำประตูที่ 4 ให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมนี้ ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าที่จริงแล้ว เขาเคยมีข่าวว่าจะโดนปล่อยไปเล่นกับทีมอื่นแบบยืมตัว แต่ว่าสุดท้ายแมนยูไนเต็ดกลับใส่ชื่อเขาเป็นหนึ่งในขุนพล ชุดที่มาเล่นในเกมอุ่นเกือกที่สหรัฐอเมริกา มีรายงานระบุว่าอโมริมประทับใจกับทักษะของวิลเลียมมากๆ ทำให้นั่นอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขาได้ติดทีมชุดนี้ โดยการทำประตูได้ในนัดล่าสุดก็ถือเป็นการคว้าโอกาสทองได้สำเร็จของแข้งวัย 19 ปี ซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้อโมริมจะยังเรียกใช้งานเขาอีกหรือไม่ ได้8ถึง4คน ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมถล่มบอร์นมัธ 4-1 ดาวรุ่งฟอร์มเดือด ตัดเกรดนักเตะแมนยูนัดถล่มบอร์นมัธ 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ 2025 หลายคนฟอร์มเด่นทั้งฮอยลุนดอกูและเอธานวิลเลียมที่ลงมายิงทันที ส่วนใครได้คะแนนสูงสุดเช็คที่นี่ เกมนี้ราสมุสฮอยลุนมงจ่อๆให้แมนยูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม จากลูกเปิดของแพทริกดอกู ก่อนที่แบ็กซ้ายเดนนิชเติมเกมลุกขึ้นและยิงประตูที่ 2 ให้กับทีม ต่อมาอาบัตเดียโลยิงให้แมนยูเป็น 3-0 ในนาทีที่ 70 และอีธานวิลเลียมลงมาเป็นสำรองและยิงได้ทันที อย่างไรก็ตามมัตไทเดลิกทำเข้าประตูตัวเองช่วงท้ายเกมทำให้ยูไนเต็ดชวดเก็บคลีนชีต ทอมฮีตัน 8 คะแนน เซฟสวยๆ 2 ครั้งในจังหวะสำคัญที่สกอร์อย่าง 2-0 และ 3-0 สมควรได้รับคำชมจากรุ่นน้องร่วมทีม ลุคชอ 7 คะแนน เข้าสกัดช่วยทีมได้ดีมีจังหวะเจ็บแต่กัดฟันเล่นต่อเกิน 1 ชั่วโมง แฮร์รี่แม็กไกวร์ 6 คะแนน มีบทบาทรองจากโยโรและลุคชอได้เสียงเชียร์ดังจากแฟนๆ แต่ถูกเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่ง เลนี่โยโร่ 7 คะแนน เล่นกับบอลได้นิ่งมาก กล้าเติมเกมบุกมากขึ้น การผ่านบอลพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ ดิโก้ดาโล 6 คะแนน เติมเกมรุกบ่อยแต่ก็ยังสร้างโอกาสได้น้อย เมสันเมาส์ 7 คะแนน โชว์ไหวพริบเปิดฟรีคิกเร็วให้ดอกูทำประตู ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีของเมาส์ช่วงปรีซีซั่น กาซิเมโร่ 7 คะแนน คุมจังหวะเกมกลางสนามเล่นกับบรูโน่ได้ดีบรูโน่แฟร์นันด์ 7 คะแนน เชื่อมเกมกับเมาส์ได้ดี มีไอเดียการจ่ายบอลที่เฉียบคมตามสไตล์ อามาเดียโล 7 คะแนน เล่นตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เก็บบอลได้ดีและยังทำสกอร์ได้อีกด้วย แพทริกดอกู 8 คะแนน เปิดให้ฮอยลุนยิงขึ้นนำและยิงประตูเองได้ด้วย ทำเกมลุกทางซ้ายได้วูบวาบมาก ลาสมุสฮอยลุน 8 คะแนน มงให้ทีมออกนำตั้งแต่ไก่โหนและดูเหมือนจะมีส่วนทำให้ประตูของอามัดเกิดขึ้นจากลูกที่ฉลับ ตัวสำรองที่ลงสนาม มัตไทเดลิก 6 คะแนน แย่บอลเปลี่ยนทางลูกยิงของเดวิดบรูคชนคาน แต่ก็มาสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเอง ไทเลอร์เฟดิกสัน 6 คะแนน ลงมา 20 นาทีไม่มีข้อผิดพลาด ไอเดนเฮฟเว่นไม่มีคะแนนลงมาในช่วงท้ายเกม เบนดิโตมานตาโต้ 6 คะแนน ยืนทางกราบขวามีความพยายามในการพาบอลขึ้นเกม โทบี้คอริเยอร์ 6 คะแนน คุมจังหวะกลางสนามได้ดี มาเนลอูกาเต้ 7 คะแนน เป็นอีกเกมที่เล่นได้มีชีวิตชีวามากขึ้น ดีเอโกเลออน 6 คะแนน ไม่ค่อยมีจังหวะได้บอลมากนัก แต่จังหวะได้ประตูที่ 4 เกิดจากการที่เขาพาบอลขึ้นไป แม้จะลื่นล้มก็ตาม เอธานวิลเลียม 8 คะแนน ลงสนามมาเพียง 2 นาทียิงทันทีจากมุมแคบ เรียกความมั่นใจสุดๆ คอบบี้ไมนู 7 คะแนน ถูกขยับไปเล่นสูงขึ้นมีจังหวะลากเลื้อยน่าประทับใจ ชิโดโอบี 7 คะแนน โชว์ทักษะได้ดีมีโอกาสยิงเกือบได้ประตู แมนยูจะได้ใครเพิ่มไหม ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. ทุกสำนักในเมืองหลวงลูกหนังยืนยันเหมือนกันว่าแมนเต็ดและนาทีนี้วางเป้าหมายสำคัญกองหน้าไว้ที่โอลี่วัตกินส์กับเบนจามินเซตโกเพียง 2 คนเท่านั้น ส่วนนิโคลัสแจ็กสันที่เคยมีข่าวว่าจะเอานะถูกตัดออกไปเรียบร้อย เพราะค่าตัวมันบ้าบอคอแตกเกินไปไม่หน่อย 2. สำหรับผมขอบอกว่า ใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้กูเอาหมด แต่ถ้าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งผมชอบโอลี่วัตกินส์มากกว่า เพราะไม่ต้องมาลุ้นอีกขยักว่าจะปรับตัวได้ไหม นี่คือนักเตะที่การันตีว่ายิงในพรีเมียร์ลีกไม่ต่ำกว่าฤดูกาลละ 10 ประตู สภาพร่างกายก็ฟิตแทบไม่เคยเจอปัญหาบาดเจ็บ ปัญหาคือแอสตันวิลล่าเขาไม่ขาย ฮ่าฮ่าฮ่าแถมแมนเต็ดก็ไม่สู้ราคา 60 ล้านปอนด์เพราะมองว่าสูงเกินไปสำหรับนักเตะที่จะอายุครบ 30 ช่วงสิ้นปีนี้ 3. เบนจามินเซตโกจึงน่าจะเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากกว่า อายุเพิ่งจะ 22 ขวบตรงสเปคหนุ่มออกของอินีออสและผอ.กีฬาอย่างเจสันวิลคอกซ์มีนำท่านผอ.แมวมองอย่างคริสโตเฟอร์วีเวลก็พยายามโน้มน้าวเบื้องบนของสโมสรให้เดินหน้าคว้ากองหน้าทีมชาติสโลวีเนียให้จงได้ อุปสรรคสำคัญอยู่ตรงที่นิวคาสเซิลที่พร้อมกว่าทั้งเรื่องเงิน และได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จ้องจะย่องตอดหัวหอกจากทีมกระทิงแดงเช่นกัน หากมัวแต่สนิมสร้อยรับรองว่าอดแดก 4. สื่อทุกสำนักรายงานตรงกันว่าเบื้องบนของสโมสรปีศาจสามง่ามจะไม่อนุมัติงบให้ซื้อใครเพิ่ม จนกว่าจะโละพวกส่วนเกินออกไปก่อน แต่ผ่านไปวันแล้ววันเล่ามันก็ยังไม่มีวี่แววว่าทีมไหนจะมารับตัวแก๊งสี่ยอดกุมารหาญกล้า ตรีคาถาจากสังอย่างเจดอนซานโช อเลฮานโดกานาโช อันโตนีและไทเลลมาเลเซีย ไปอุปการะคุณ บทสรุปน่าจะอีรอบเดิมนั่นแหละ คือรอจนกระทั่งตลาดใกล้ปิดแล้วยอมให้คนอื่นเข้าเช่า โดยไม่มีข้อผูกมัดเรื่องซื้อขาด ซึ่งคงไม่ช่วยอะไรให้งบประมาณในการเสริมทัพเพิ่มขึ้น 5. ล่าสุดมีรายงานว่าแมนเต็ดรุกคืบไปที่เบนจามินเซตโกแบบจะเอาให้ได้ ขณะตัวนักเตะก็ทำทีท่าว่าอยากจะขายวิญญาณให้ปีศาจแดง ถ้าเป็นจริงก็ดี แต่ถ้าเอามาไม่ได้จริงๆ ก็เท่ากับว่า รูเบน อโมริมต้องคุมทีมสู้ศึกใหญ่ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ด้วยนักเตะเท่าที่มีอยู่ บางทีมาจูสคุนยากับไบรอัน เอเมโมอาจไม่ได้สวมบท double ten คู่กัน ตามที่คิดเอาไว้ โดยคนใดคนหนึ่งอาจต้องขึ้นไปเป็นหน้าเป้า อีกทางเลือกคือการปรับแท็กติกให้ยืดหยุ่นขึ้นด้วยการให้คุนยากับเอมเบโมเล่นเป็นกองหน้าคู่กัน พลางใช้บรูโน่แฟร์นันด์รับหน้าที่เบอร์ 10 คนเดียว แต่กุนซือวัย 40 กะรัตจัดเป็นพวกยึดมั่นและถือมั่นในปรัชญาลูกหนังของตัวเอง แบบไม่ยอมผ่อนปลนจนพร้อมตายไปกับอัตตาของตัวเอง เปิดฤดูกาลคงได้รู้กัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ